ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนิดนึง เพราะว่า <laughs> พอดีว่ามันก็มีอาการเล็กน้อยนะคะสำหรับ side effect ที่นุ่นรู้สึกตอนนี้นะคะ ก็คือมันรู้สึกเหมือนแบบคลื่นไส้อะค่ะ แล้วก็แบบหายใจไม่ทั่วท้อง นะ อันนี้ก็มีตัวช่วยนะคะ ก็ดีที่พกตัวนี้ไว้ ก็ เดี๋ยว จะมาอัปเดตกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็กำลังจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ ก็คือฉีด Pfizer นะคะ เข็มที่2 แต่วันนี้นะคะ <laughs> คือพอกำลังจะออกจากบ้านเนี่ยฝนก็ ตกเนาะ แต่ว่าก็มีแดดนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่นุ่นจะออกไปนะคะ นุ่นก็จะมาอัปเดต การฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ฟังก่อน เพราะว่า คือเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูวิดีโอนุ่นนะคะ นุ่นไปฉีดวัคซีนเข็มแรกใช่ไหมคะ 30 นาทีเนี่ยตอนที่นุ่นรออยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ นุ่นก็ไม่มี side effect อะไรนะคะ แล้วทีนี้พอกลับบ้านประมาณ 2-3 วันเนี่ย เราจะรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวนะคะ แล้วก็นอนซะเยอะเลยค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ สักเข้าวันที่คืนวันที่ 5 เป็นต้นไปนะคะ ตอนกลางคืนนุ่นจะมีอาการปวดหัว ปวดหัวมาก แล้วก็ปวดทุกคืนเลยอะค่ะ ปวดแบบ มันปวดแบบไม่เคยปวดมาก่อน ก็คือจะต้องกินยาพวกไทลินอลนะคะ ก็จะปวดทุกคืนเลยอะ ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งได้นะคะ เราก็ทานยา แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่ง อาการอีกอย่างหนึ่งที่นุ่นเป็น ก็คือว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะหายใจไม่ออก คือพอนอนไปแล้วมันรู้สึกแบบหายใจไม่เต็มปอดอะค่ะ ก็เลยต้องลุกขึ้นนั่งนะคะ แล้วก็ กลับไปนอนต่อ ก็คือแบบนอนหมอนสูงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้น ก็เป็นอยู่เกือบทุกคืนเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ครบ 3 สัปดาห์นะ นุ่นก็กำลังจะไปฉีดเข็มที่2นะคะ ก็เดี๋ยวอาการที่นุ่นมีนุ่นก็จะถามพยาบาลที่เขาฉีดให้ คือคนที่ฉีดให้เราก็น่าจะเป็นพยาบาลนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าเข็มที่2แล้วสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนุ่นจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ นุ่นก็พาเพื่อนๆมาที่ rooftop นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นข้างหลังนะคะ เห็น โอ้ยเดี๋ยวนะ เก็บมือถือแป๊บนึง ข้างบนนี้นะคะ ก็ลมแรงมากๆเลยนะคะนะคะลมแรงมากๆเลยค่ะ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พามา rooftop เพื่อนๆจะเห็นว่านี่คือตัวตึกนะคะของโรงพยาบาลที่นุ่นมาฉีดไอ้ที่นี่นะคะมันเป็นMD Anderson Cancer Center นะคะ ก็เป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะในฮิวสตันเท็กซัสนะคะที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะนุ่นก็เลยพาเพื่อนๆมาดูวิว แถวโซนนี้เขาเรียกว่า Medical Center นะคะ เพื่อนก็จะเห็นว่าตอนนี้เขาก็กำลังทำการก่อสร้างนะ ก็เนี่ยค่ะ น่าจะขยาย โรงพยาบาลนี่ละมั้งคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ นุ่นก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะว่านุ่นเนี่ยได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 เรียบร้อยแล้ว โดยปกติแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาบอกว่าให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อคืนนุ่นก็นอนไปตี 4ค่ะนอนไม่หลับ แล้วตื่นมาก็มาฉีดวัคซีนตอน9โมงเช้านะคะ ประมาณอีกสัก1สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะว่า มีผลข้างเคียงอะไรไหม เพราะว่าเข็มแรกที่นุ่นโดนไปเนี่ย ก็ตัวนุ่นเองนะ คือแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีผลที่แตกต่างกันไปนะคะ เราก็จะพูดไม่ได้สักทีเดียวว่า วัคซีนยี่ห้อนี้ดี หรืออะไรมันอยู่ที่ว่าถูกกับคนที่ฉีดหรือเปล่านะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ สู้โควิดไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่านำเรื่องเครียดเนาะในชีวิตในสังคมว่าพวกโซเชียลต่างๆนะคะ มาแบบทำให้ตัวเองเครียดเลย ก็พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีแล้วกันนะคะ งั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ชื่อนุ่นนะคะ แล้วก็เป็น Realtor นะคะ ก็ผู้ช่วยทนายนะคะ รวมถึง Insurance Agent ด้วยนะคะสำหรับใครนะที่อยู่ที่อเมริกานะคะ อยากจะติดต่อนุ่นหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมีข้อสงสัย หรือว่าอยากได้รับคำแนะนำอะไรนะคะ ที่นุ่นสามารถจะช่วยเพื่อนๆคนไทยได้นะ ก็ติดต่อนุ่นมาได้นะคะ